โอ๊ยเหนื่อยจัง หวัดดีตะกร้าถุงเท้าก็อยู่แค่นี้ทำไมไม่ถอดลงตะกร้าฮะ
ที่แม่ยังถอดเสื้อวางไว้ตรงนั้นได้เลย แล้วทำไมหนูจะโยนถุงเท้าแบบนี้วางไม่ได้ล่ะ
แม่ก็กำลังจะเอาเสื้อไปเก็บอยู่นี่ไงแต่ว่าแม่เหนื่อยนี่ขอนั่งพักก่อนไม่ได้หรอ
<sighs> วันนี้หนูก็เหนื่อยเหมือนกัน ที่โรงเรียนมีซ้อมกีฬาสี
แต่ว่าวดีเป็นเด็กนะวดีก็ต้องมีวินัยสิไม่ใช่ว่า เอา รู้แล้วนะแม่ แม่จำจี้จำชัย จำจี้จำชัยอยู่ได้แม่ไม่โตแล้วนะ เออแม่ รู้แล้วนะ โตจะไม่มีลูกอยู่แล้วแม่ยัง แค่นี้ก่อนนะแม่ วดี ทำไมวดีทำแบบนี้
ทำไมว่าจะทำไม่ได้ ทีแม่ยังทำได้เลย
วดีหนูจะย้อนแม่แบบนี้ไม่ได้นะ
แม่เป็นยังไงหนูก็เป็นแบบนั้นแหละ
วดี
แค่นี้แหละหนูจะนอนแล้วพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนอีก
สวัสดีครับคุณหมิว
สวัสดีครับ ค่ะ
ไปกลับบ้าน ตายแล้ววดี
นี่มันอะไรกันอะทำไมเธอถึงได้
หนูแค่เห็นของโจ๊กตกก็เลยปาคืนไปให้รู้งี้เดินเหยียบเลยดีกว่า
ครูครับ เด็กคนนี้ต้องอบรมสั่งสอนอีกเยอะเลยนะครับ นี่ขนาดต่อหน้าต่อตานะ ไม่รู้แหละครับครูจะต้องอบรมสั่งสอนแล้วก็ลงโทษให้ผมด้วย ดูสิเนี่ย ลูกผมหัวโนมาแล้ว
เป็นใครถึงมาด่า
วดี โจ๊กครับ ถ้าของของวดีตก โจ๊กจะทำยังไงครับ
หวัดดี
เดี๋ยวครูขอสอนแกเองนะคะ วดี ถ้าของของคนอื่นตก หนูก็แค่หยิบมันขึ้นมา แล้วก็ส่งคืนเจ้าของแค่นั้นเองลูก ไม่เห็นต้องปาข้าวของเลย
ขว้างไม่ได้เหรอ
ล้างแต่จานหรือไง ช้อนอะไม่ล้างเหรอ แล้วแม่จะกินข้าวยังไง อ่ะล้างช้อนด้วย หิวก็หิว เร็วๆ
แม่หนูยังไม่เห็นว่าอะไรเลย แล้วทำไมครูต้องมาว่าด้วย
ครูว่า ต้องไปพบผู้ปกครองแกแล้วล่ะค่ะ ต้องขอโทษคุณพ่อด้วยนะคะ ยังไงก็รบกวนคุณพ่อไปพบผู้ปกครองกับครูด้วยนะคะ
ครับ
มีอะไรกันหรือเปล่าคะ
สวัสดีค่ะคุณแม่ วันนี้วดีลูกของคุณแม่ปาของใส่เพื่อนค่ะ ดีนะคะที่ยังเป็นแค่ขวดน้ำ ถ้าหากว่าเป็นของแข็งหรือว่ามีน้ำหนักกว่านี้เนี่ย เพื่อนคงหัวแตกไปแล้ว
ก็ดีแล้วนี่ ที่เป็นแค่ขวด ไม่ได้เป็นอะไรมากใช่ไหม
ครูหมิวไม่ได้หมายถึงแบบนั้นครับ ครูหมิวหมายถึงว่าพฤติกรรมแบบเนี้ยมันไม่เหมาะสม เหมือนเด็กขาดการอบรมอะครับ
อ้าวนี่คุณกำลังว่าฉันนะ
คุณแม่คะ ครูขอพูดอะไรหน่อยนะคะ วดีแกเป็นเด็กฉลาดค่ะ แกก็เลยซึมซับและเลียนแบบพฤติกรรมจากผู้ใหญ่ได้ดี และสิ่งที่น้องทำเนี่ย อาจจะเป็นเพราะเขาเห็นในชีวิตประจำวันแล้วก็เลยทำตาม คุณแม่ลองนึกดูดีๆนะคะ ว่าน้องมีพฤติกรรมอะไรที่ไม่เหมาะสม หรือว่าก้าวร้าวบ้างหรือเปล่า
ล้างแต่จานหรือไง ช้อนน่ะไม่ล้างเหรอ แล้วแม่จะกินข้าวยังไง อ่ะ ล้างช้อนด้วย
เด็กคือผ้าขาวนะคะ ถ้าเปื้อนเนี่ยก็จะซักยาก ยิ่งขยี้แรง ก็จะยิ่งขาด
โอ๊ย จำจี้จำชัยอยู่ได้แม่ไม่โตแล้วนะ
เวลาผมอยากให้ลูกผมทำอะไรครับ ผมก็ทำเป็นตัวอย่างให้ลูกเห็น เวลาผมกินข้าว ผมอยากให้ลูกใช้ช้อนกลาง ผมก็ทำให้แกเห็น เวลาผมไปรับลูกที่โรงเรียน ผมก็สวัสดีครูหมิวทุกครั้ง เพื่อที่ให้แกเห็นเหมือนกัน ผมว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆแบบนี้ครับ มันสำคัญมากนะครับ
ใช่ค่ะ เรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราอาจจะมองข้ามไป พอนานวันเข้ายิ่งน้องทำแบบนี้ ก็เป็นคุณแม่แหละค่ะที่จะเสียใจ
ค่ะ ฉันจะกลับไปคิดทบทวนเรื่องของที่พวกคุณพูดก็แล้วกันนะคะ ฉันอาจจะเป็นแม่ที่สับเพร่าไปนะคะ ขอบคุณคุณครูนะคะ ที่พาวดีมาส่งที่บ้าน แล้วก็แจ้งข่าวเรื่องพฤติกรรมไม่ดีของน้อง ขอโทษคุณแล้วก็ลูกด้วยค่ะ ที่น้องวดีอ่ะแสดงพฤติกรรมก้าวร้าวใส่ ฉันจะอบรมสั่งสอนลูกไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกก็แล้วกันนะคะ วดี ขอโทษเพื่อนสิลูก
เราขอโทษ ไม่เป็นไร
พฤติกรรมการลอกเลียนแบบในเด็ก คือสิ่งที่ครอบครัวและสังคมรอบข้างหยิบยื่นไปให้ โดยที่อาจจะส่งทั้งผลดีและผลเสีย ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เขาพบเจอ